มึงดื้อนี่ มึงดื้อนะ เข้าใจไหม
ทำเขมรถึงกับหายซ่าทันที หลังออกมายั่วยุตะโกนลั่นป่าด่าทหารไทย สนั่นแนวรบตาควาย แต่สุดท้ายก็ต้องเหวอขาสั่น เมื่อเจอทหารไทยเตรียมลั่นกลับ แต่เป็นลั่นไก พร้อมสั่งอย่าดื้อสิ หัวจะกระจุยเอานะน้อง โดยก็มาอัปเดตกันด่วนๆอีกแล้วนะครับ หลังล่าสุดเกิดเหตุการณ์เดือดปุดๆ ที่บริเวณปราสาทตาควายอีกแล้ว เพราะสถานการณ์มันตึงเครียดมาก จนถูกเรียกว่าตาควายเดือดแล้ว หลังมีรายงานว่าทหารไทยชุดพิเศษ ต้องเข้าเผชิญหน้ากับทหารเขมรและคนอื่นๆ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ หลังได้มีทางด้านเพจดังไทยเบอร์มาเรเวย์ ทางรถไฟสายมรณะ ได้มีการออกมาเปิดเผยคลิป ที่แสดงให้เห็นทหารเขมรกำลังตะโกนโวยวายกลางป่า ใส่ทหารไทย จนทำให้เจ้าหน้าที่ไทยต้องเข้าไปจัดการและโต้ตอบทันที ถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องภาษาทำให้ฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่องบ้าง แต่ทหารไทยก็ยืนยันที่จะปกป้องพื้นที่ และหลังจากที่ทหารไทยสวนกลับ ฝ่ายที่เข้ามาก็ถึงกับยืนนิ่งไปเลย โดยทางเพจก็ได้ระบุเหตุการณ์เพิ่มเติมว่า วันๆพันกว่าเรื่อง ทหารเขมรเข้ามาตัดไม้ในพื้นที่พิพาท ระบุว่าทหารไทยที่ใส่ชุดดำและทหารหมวกแดง น่าจะเป็นทหารพรานหรือรบพิเศษ ห้ามไม่ให้ทหารเขมรกลุ่มดังกล่าวตัดไม้ ทหารเขมรก็เลยโกรธจัด และอ้างว่าการตัดต้นไม้บริเวณนี้ ตัดในดินแดนตนเอง เลยด่าและท้าทายทหารไทย ให้คอให้กอดอ และของลับแก่ทหารไทยไปซะด้วย ผมก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้าง แต่ว่าก็เจอทหารไทยสวนทันควัน ให้ของลับกลับคืนทหารเขมรเช่นกันครับ ถึงผมจะไม่เก่งภาษาเขมร แต่มีเสียงตะโกนจากทหารไทยกลับมาว่าอะไรประมาณว่า ขโนย ขโนยอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ในนาทีที่ 2.18 ผมซึ่งเป็นผู้หยาบช้าจำได้ว่ามันแปลว่าไอ้หน้าหอใช่ไหม ผมไม่ทราบนะ ต้องรอคนฟังเอามาแปล ปลอเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวานแถวแนวรบตาควายครับ ใครที่คิดว่าทหารเขมรกลัวทหารไทยคิดใหม่นะครับ แล้วอีกอย่างอยากให้เห็นว่าทหารไทยที่อยู่แนวหน้าของเรา ต้องเจอกับอะไรบ้างในแต่ละวัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากคลิปจากฝั่งทหารเขมรเสื้อเขียวคนนี้เอง ก็ยังมีคลิปจากทหารไทยเช่นกัน ซึ่งคาดว่าน่าจะเหตุการณ์เดียวกัน เพราะเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานนี้เอง โดยก็อ้างอิงจาก Facebook คริสิตชัยคุณ ได้มีการเผยแพร่คลิปจากเหตุการณ์จากฝั่งไทย ที่ทำเอาถึงกับเข้าใจทันที ว่าทำไมเขมรถึงต้องเหวอและขาสั่น เมื่อเจอทหารไทยตะโกนลั่นกลับ เพราะทหารไทยคนนี้ไม่ได้แค่ลั่นตะโกนกลับนะครับ แต่ถือปืนเตรียมลั่นไกต่างหาก พร้อมสั่งให้เขมรว่า มึงจะดื้อนะโว้ย เพื่อนกูมาแล้ว พวกมึงตุยแน่ แถมก่อนเกิดเหตุ ด้านทหารไทยคนนี้ก็บอกเสริมว่า จุดที่ฝ่ายไทยกับเขมรยืนตรงนั้น ห่างกันแค่ 30 เมตร พูดกันก็ได้ยินแล้ว ถึงว่าทำไมเขมรชอบมาป่วนทุกวัน โดยเราก็ลองไปชมคลิปเต็มๆกันครับ
มันอยู่นี่ครับ ประมาณ 30 เมตรครับ เว้าแฮงบ่ได้ มันสิฮู้ครับ แต่คันพ้อกันแบบจะๆ นะ บอกเลย มันบ่มีค่าให้ผมจดจำ
เฮ้ย เอาช่วย เอาปลานี่
អាធ្វើអើយ
เฮ้ย มึงอย่าดื้อนะเฮ้ย เพื่อนกูมาแล้ว มึงอย่าดื้อนะ มึงดื้อนี่ มึงอย่าดื้อนะ เข้าใจไหม
និយាយវិញចេះអត់យល់ទេអត់មានអ្នកណាចេះខ្មែរវិញចេះធ្វើវាមិនចេះ
ยึดปัด
ខ្ញុំកាប់ដីនឹងដីខ្ញុំទេខ្ញុំកាប់ឈើដីខ្ញុំទេយល់ទេយល់ទេ
ណា
កាប់នៅដីខ្ញុំទេ This country Cambodia.
ទៅលេខ3
This country Cambodia, not country Thailand.
មកជួយស្រួលចរាចរណ៍តិចមើលមេ
ចេះចេះចេះអត់
នេះរវល់ទេរវល់តិច
អាហ្នឹង មានន័យថា
នេះពួក អាពុកក្តវាមកស្រែកឡូឡាឡូឡា
អាហ្នឹងមានន័យការអប់រំទាហាននេះ0ដល់
យើងធ្វើការនិយាយទៅមួយ
ទៅវាស្រែកទៅវាណាយើងអាណាអាទៅយើងនេះដីរបស់យើងណាយើងទៅខ្វល់ឲ្យវាបើវាចេញមកវាថាវាស្រែកអីអីមិញហ្នឹង
អូพูดខ្មែរไม่ได้
ខ្លាចទេព្រោះឯងអាប្រេក្រហមអាខ្មៅអីក៏ដោយទៅមិនទៅ
សត្វ អើយ និយាយគ្រប់គេខ្លះផង
ខ្លាចអី វាផង ឯងនិយាយនឹងគ្រប់គេខ្លះផងឯងយល់អត់ឯងអាងគេអញកាប់ដីរបស់អញទៅណាឯងមកលោតស្អីគេឯងអញអាដីអញអញអាម៉េចឯងជេរអញជាភាសាថៃអញចេះអាភាសាថោណាប៊ូអញតិចឯងចុះឯងធ្វើការណាមកឲ្យឆ្លងអញបានឯងអញធ្វើការកន្លែងដីអញឆ្លងឯងមិនបានអញមកខួយស្អីឯងអញក៏យល់យ៉ា
អាពង្រូលអើយពង្រូល
នៅខាងនោះទៅហើយខ្ញុំនៅខាងនេះរៀងរៀងខ្លួនយល់ទេ
ខួយនេះវាជាយើងអាកដកដ
ចង់ដឹងភាសាអីក្តអញ្ចឹងទេយល់
ครับ ดูอย่างไรก็ตามนะครับด้านเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ก็ยังได้ออกมาย้ำเตือนสติแก่กองทัพไทยและชาวไทยอีกครั้ง ว่าอย่าเพิ่งลืมปราสาทตาควาย พร้อมลงภาพปราสาทตาควายในปัจจุบันที่ทหารเขมรยึดไว้เป็นฐานที่มั่น ใช้ยิงต่อสู้กับทหารไทยในช่วงสงคราม 5 วัน และปัจจุบันทหารเขมรยังคงยึดครองและดัดแปลงที่มั่นให้แข็งแรงมากกว่าเดิม ยิ่งนานวันเขายิ่งเสริมความแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ มีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนบอกว่าปราสาทตาควายเป็นของไทย แต่ความเป็นจริงคือทหารไทยและคนไทยเข้าไปไม่ได้ มันก็แปลกดีนะครับ ซึ่งหากเรามาดูสถานการณ์บริเวณปราสาทตาควาย ซึ่งตอนนี้มีรายงานว่า ทหารเขมรเข้าประจำการถึงกว่า 3,000 นาย และมีการซุกซ่อนอาวุธหนักไว้ด้วย แต่แผนล่าสุดของกองทัพไทยก็น่าสนใจมาก ทางกองทัพจะใช้การเก็บกู้ทุ่นเป็นหัวหอกสำคัญ ในการนำร่องเข้าพื้นที่ ถึงแม้จะเป็นการเก็บกู้ แต่ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่านี่แหละคือจุดอ่อนไหวที่อาจนำไปสู่การปะทะรอบสองได้ ที่เราต้องจับตาดูคือ ฐานทหารไทยอยู่ใกล้ปราสาทตาควายมาก แค่ 20-30 เมตรเท่านั้น ทางเรายืนยันว่าไม่ว่าเขมรจะร่วมมือหรือไม่ เราก็ต้องทำภารกิจเก็บกู้นี้ให้สำเร็จ และถ้าฝั่งเขมรเปิดฉากใส่เราก่อน เราก็พร้อมจะตอบโต้กลับทันที รอบนี้กองทัพไทยเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น โดยมีการเพิ่มกำลังทหารราบคุ้มกันชุดเก็บกู้เข้าไปอีกเท่าตัวเลย เพราะเป้าหมายหลักของเราคือการเอาปราสาทตาควายคืนมาให้ได้นั่นเองครับ
มันอยู่นี่ครับ ประมาณ 30 เมตรครับ เว้าแฮงบ่ได้ มันสิฮู้ครับ แต่คันพ้อกันแบบจะๆ นะ บอกเลย มันบ่มีค่าให้ผมจดจำ
เฮ้ย អាធ្វើអី អាប្រានេះ អាធ្វើអី
เฮ้ย มึงอย่าดื้อนะเฮ้ย เพื่อนกูมาแล้ว มึงอย่าดื้อนะ มึงดื้อนี่ มึงอย่าดื้อนะ เข้าใจไหม
យ៉ា
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama